大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ในบทเรียนนี้นะคะ เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วันนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับบทสนทนากันค่ะ ชื่อเรื่องนี้นะคะ เป่าหู้หวนจิ้ง เป่าหู้หวนจิ้ง แปลว่ารักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือเรียนเล่มที่ 10 นะคะ หน้าที่ 50 51 ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดไปแล้วนะคะ จะเจอบทสนทนานะคะ ในเรื่องแรกนะคะ พารากราฟที่ 1 ประโยคแรกค่ะ เขาถามว่า 这两条河一样吗这两条河一样吗เขาบอกว่าแม่น้ำสองสายนี้เหมือนกันไหม นักเรียนคะ ตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ทำหน้าที่เป็นลักษณะนาม วางหลังตัวเลขเสมอนะคะ และก็การเลือกใช้คำลักษณะนามนะคะ จะต้องดูคำนามเป็นหลัก อย่างเช่นคำนามในบทเรียนนี้นะคะ ในข้อความนี้ก็คือเหอ เหอแปลว่าแม่น้ำ เราจึงเลือกใช้คำว่าเถียวค่ะ เถียวแปลว่าสายนะคะ ใช้กับแม่น้ำค่ะ这两条河一样吗这两条河一样吗แปลว่าแม่น้ำสองสายนี้เหมือนกันไหม เพื่อนของเขาที่เป็นผู้หญิงนะคะ ตอบว่าปู้อีย่าง ปู้อีย่าง这条河比那条河干净这条河比那条河干净ไม่เหมือนกันค่ะ แม่น้ำสายนี้สะอาดกว่าแม่น้ำสายนั้น ต่อมา这两辆汽车一样吗这两辆汽车一样吗ตัวอักษรสีน้ำเงินนะคะ ทำหน้าที่เป็นลักษณะนามเช่นเคยค่ะ และคำว่าเลี่ยงนะคะ แปลว่าคัน ใช้กับรถยนต์ค่ะ这两辆汽车一样吗แปลว่านี่ รถยนต์สองคันนี้เหมือนกันไหม รถยนต์สองคันนี้เหมือนกันไหม เพื่อนของเขาตอบว่า不一样不一样这辆汽车的尾气比那辆汽车少这辆汽车的尾气比那辆汽车少แปลว่า ไม่เหมือนกันนะคะ ไอเสียของรถยนต์คันนี้ค่ะ น้อยกว่ารถยนต์คันนั้น คำถามต่อไปนะคะ这两座山一样吗？这两座山一样吗？แปลว่าภูเขาสองลูกนี้เหมือนกันไหมนะคะคำว่าจั่วทำหน้าที่เป็นลักษณะนามเช่นเคยค่ะ จั่วแปลว่าลูกนะคะ ใช้กับภูเขาค่ะ เพื่อนของเขาตอบว่า不一样นะคะ这座山的树比那座山的比那座山多不一样这座山的树比那座山多ไม่เหมือนกันนะคะ ภูเขาลูกนี้ ต้นไม้บนภูเขาลูกนี้ มากกว่าภูเขาลูกนั้นค่ะ คำถามต่อไปนะคะ这两只狗一样吗？这两只狗一样吗？สุนัขสองตัวนี้เหมือนกันไหม เพื่อนเขาบอกว่า当然不一样当然不一样แน่นอนไม่เหมือนกันนะคะ我比他帅我比他帅ฉันหล่อกว่ามัน คำว่าทานในที่นี้นะคะ ตัวอักษรสีแดงใช้แทนสรรพนามแทนตัวบุคคลที่เป็นสัตว์เท่านั้นนะคะ他没有我帅他没有我帅มันหล่อไม่เท่าฉันค่ะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนเปิดเล่มแบบฝึกหัดหน้าที่ 46 47 ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนะคะ นักเรียนจะเจอกับแบบฝึกหัดเช่นนี้ค่ะ นักเรียนดูรูปแรกก่อนเนาะ รูปแรกนะคะ เป็นรูปผู้ชายตัวสูงนะคะ กับเพื่อนของเขาที่ตัวเตี้ยกว่าเนาะ ผู้ชายตัวสูงนะคะ เขาบอกว่า我比你高我比你高我比你高ฉันสูงกว่าเธอ หรือฉันสูงกว่าคุณนะคะ ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาบอกว่า我没有你高我没有你高没有แปลว่าไม่เท่านะคะ我没有你高ฉันสูงไม่เท่าคุณ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ถือหนังสือมากมายนะคะ แล้วก็มีเด็กอีกคนหนึ่งถือหนังสือมาน้อยกว่า เด็กผู้หญิงคนที่ถือหนังสือมามากนะคะ เขาบอกว่า我比你多我比你多ฉันมากกว่าคุณ ประโยคนี้แน่นอนนะคะ ต้องใช้คำว่าเหมยโหยที่แปลว่าไม่เท่านะคะ我没有你多我没有你多ฉันมากไม่เท่าคุณค่ะ หน้าถัดมาก็ทำเหมือนกันนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ถือกระเป๋าใบใหญ่กว่าเด็กผู้ชายอีกคนนึง เด็กผู้ชายคนนี้ บอกว่า我比你大我比你大ฉันใหญ่กว่าคุณ เด็กผู้ชายคนนี้ต้องใช้คำว่า没有ถูกต้องไหมคะ 我没有你大我没有你大ฉันใหญ่ไม่เท่าคุณค่ะ ต่อมารูปนี้จะต้องดูดีๆนะคะ นักเรียน ถ้าเราจะเอาคำเปรียบเทียบคือคำว่าเร็ว จะต้องใส่ที่คนที่ว่ายได้เร็วกว่าก่อนนะคะ我比你快我比你快ฉันเร็วกว่าคุณ อีกประโยคนึงต้องใช้คำว่าไม่เท่ากับ เพราะว่าช้ากว่าเนอะ我没有你快我没有你快เรื่องนี้นะคะ สอนให้นักเรียนใช้คำว่าปีกับเหมยโยนะคะ ที่ใช้แทนที่กันในการพูดนะคะ วันนี้เราซื้อขอลาไปก่อน ใจเจียน บ๊ายบาย